สวัสดีครับ TJ ฟาร์มนะครับ วันนี้ขอรีวิวผลิตภัณฑ์หน่อยนะครับ อันนี้เราผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เรียกว่าน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ อันนี้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ จะเหมาะกับ ต้นไม้นะครับ บ้านใครที่ใช้ ที่ปลูกต้นไม้เป็นพวกต้นไม้เป็น ไม้แขวนแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ สังเกตว่าเวลาเราจะให้ปุ๋ยนะครับ เราจะให้ปุ๋ย เป็นเม็ดเม็ดลำบากนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ ให้ปุ๋ยแบบ ใช้เป็นชนิดน้ำ ลักษณะ ปุ๋ยชนิดน้ำนะครับ เป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับของเราเนาะเราก็จะผสมใส่น้ำ แล้วก็จะใส่กระบอกสเปรย์แบบนี้นะครับ แล้วก็ฉีดพ่น แล้วเราก็ฉีดพ่นได้เลย อย่างนี้นะครับ เราก็ปั๊มนะครับปั๊ม เราก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนกับให้ปุ๋ยต้นไม้นะครับ ให้ปุ๋ยไม้แขวน อย่างนี้นะครับต้นไม้ก็จะดูดซึมได้ไวนะครับ ต้นไม้ก็จะดูดซึมได้ไว ในน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ จะมีธาตุอาหารนะครับ มีจุลินทรีย์ที่จำเป็นกับต้นไม้จำนวนมากนะครับ จะมีธาตุอาหารจำนวนมากเพราะฉะนั้นต้นไม้ของเรานะครับ ก็จะโตไวนะครับ และแข็งแรงนะครับ เราก็ฉีดพ่นได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการให้ปุ๋ยเขาแหละนะครับ ถ้าเราเลี้ยงไม้กระถาง อันนี้ น้ำหมักนี้ก็สามารถที่จะฉีดพ่นทางใบได้เหมือนกัน ไม้กระถางก็ใช้ได้นะครับ แล้วที่สำคัญอันนี้ปลอดสารพิษนะครับนะปลอดสารพิษใช้ได้กับทั้งไม้ดอกไม้กระถางทั่วไปได้เลยครับพืชสวนไร่นาใช้ได้หมดครับ ต้นข้าวนะครับ อ้อยสับปะรด มะนาวใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้นะหมักมูลไส้เดือนนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับสั่งได้นะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ อันนี้เป็นหัวเชื้อนะครับ ต้อง วิธีใช้ก็จะมีในนี้นะครับครับผมโอเคขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ สวัสดีครับ